จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขออนุโมทนากับพระภิกษุสงฆ์แม่ชีโยคี โดยเฉพาะลุงตามเนาะเป็น ผู้จัดการมรดกเครื่องเสียง กับทุกๆคนเนาะ ก็มีส่วนสำคัญ ที่จะขับเคลื่อน พระพุทธศาสนา ของเราให้มีความเจริญ ก้าวหน้าสืบต่อไป ก็อาศัยเราท่านทั้งหลายนั่นแหละเนาะ สาระสำคัญก็คือการพัฒนากาย พัฒนาวาจา แล้วก็พัฒนาจิตใจของเรา การพัฒนาสามประการนี้ เป็นสิ่งสำคัญ จำเป็นอย่างยิ่ง การพัฒนาทางกาย ตามหลักทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้เป็นภาษาบาลีว่า กายภาวนา กายภาวิตะ ภาวิตะแปลว่าพัฒนาแล้ว สมบูรณ์แล้ว ครบถ้วนแล้ว บริบูรณ์ คือพัฒนาทางกาย หมายความว่า เราไม่เอาร่างกายนี้ไปฆ่าสัตว์ ไม่เอาร่างกายนี้ไปลักทรัพย์ ไม่เอาร่างกายนี้ไปประพฤติผิดในกาม ไม่เอาร่างกายนี้ไป เลี้ยงมิจฉาชีพ อาชีพที่ผิดศีลผิดธรรมเนาะ ปัจจุบันก็มา ที่โด่งดังกันทุกวันนี้ก็ ปัญหากลุ่มมิจฉาชีพเรื่องของคอลเซ็นเตอร์ แม้แต่เจ้าหญิงอุบลรัตน์ก็โดนไป5 ล้านกว่า ไปออกตามข่าวกัน แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ราชตระกูล ก็ ไม่เว้นเนาะ ยังข่มขู่เอาจนได้นะทุกท่าน โดนไป5 ล้านกว่า อย่างนี้เป็นต้นเองนะ เนี่ยกลุ่มคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเว้นจากอาชีพมิจฉาชีพ ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสิ่งเสพติด กระกายภาวิตะ ร่างกายของเราได้รับการพัฒนาคือเว้นจากการเอาร่างกายที่ไปทำบาปทั้งปวง ตลอดถึงอาชีพด้วยเขาเรียกว่ากายภาวิตะ ฉะนั้นการที่เราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราพัฒนากายของเราอย่างดีพร้อมแล้ว นะเขาเรียกว่ากายภาวิตะ การได้รับการฝึกฝนได้รับการพัฒนาทาง กายมาสมบูรณ์พร้อมดีครบถ้วนทุกประการก็เรียกว่าได้รับการพัฒนาทาง กาย คนที่เคยสูบบุหรี่เนาะ ก็ลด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 เผาลงเผาลงเนาะแล้วก็ไม่สูบเลยนี่เรียกว่ากายภาวิตะ เห็นทางอาจารย์นนท์เนาะ เลิกแล้วเนาะ อันนี้เลิกแล้ว ท่านเกษมก็เลิกแล้วเนาะ ไม่เคยสูบ อันนี้ก็ไม่เคยสูบเนาะ ถ้าใครเคยสูบก็ไม่เคยสูบก็ไม่ต้องไปสูบมันเนาะ ที่สูบแล้วพยายามลดละเลิกลดละเลิกลดละเลิก เห็นนะท่านวิโรจน์เนาะ แต่ถ้าเราลดละเลิกได้เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่ากายภาวิตะคือพัฒนาทาง กายอันนี้เป็นการประเมินผล ของบุคคล ชาวพุทธเรา สองวจีภาวิตะ คำพูดจะต้องชี้นำแนะนำบอกกล่าวว่าอันนี้เป็นทางแห่งความทุกข์นะ อันนี้เป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์นะอย่าไป อย่าไปทำบาป คำพูดนะครับวจีภาวิตะคำพูดนั้นเขาเรียกปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รักฟังแล้ว ไม่เคยศรัทธาก็เกิดศรัทธาไม่เลื่อมใสก็เกิดความเลื่อมใส ไม่เคยประพฤติปฏิบัติก็ย่อมอยากจะประพฤติปฏิบัติคือวจีภาวิตะ คำพูดนั้นมีสาระมีคุณค่ามีประโยชน์ ต่อผู้พูดเองต่อคนฟัง แล้วสามารถนำเอาถ้อยคำพูด ทั้งหลายทั้งปวงนั้นนำไป ประยุกต์เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาทางกายอีกต่อไป เขาเรียกว่าปิยวาจา วาจาอันเป็นที่รักนั่นเอง แล้วก็เป็นไปเพื่อพัฒนาทานศีลสมาธิและปัญญานั่นเอง นี่เป็นแนวทางคำพูดที่จะได้รับคัดสรรพัฒนาเป็นไปเพื่อการพัฒนา มาครบถ้วนสมบูรณ์เรียกว่าวจีภาวิตะ มโนภาวิตะอันนี้สูงสุดเลยนะใจเนาะ ใจได้รับการฝึกฝนได้รับการอบรม ได้รับการเจริญไม่ว่าจะเป็นสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ใจ ได้รับการฝึกฝนอบรมใจดี เมื่อใจได้รับการฝึกฝนอบรมมาดีเรียกว่าจิตตวิสุทธิ จิตที่มีความหมดจดมีความบริสุทธิ์เรียกว่าใจนั่นเอง ภาษาทางธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยาเป็นต้น แปลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจได้รับการฝึกฝนอบรมมาดี เราแม่ชีทั้งหลายเนาะ ชีจริงแม่ชีเคาะแม่ชีชีวันเราเนาะ แม่ชีต้อยแม่ชีเก๋ทุกคนนี่แหละนะพระสงฆ์องค์เจ้าเรา ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ จะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในโลกนี้ในจักรวาลนี้นะ เราก็ได้รับการฝึกฝนอบรมจิตนี่แหละเพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วย ใจ ฉะนั้นที่เราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยเป็นการฝึกใจของเราโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าการพัฒนาสาม ขั้นตอนพัฒนาทางกายพัฒนาวาจาพัฒนาด้านจิตใจ ก็จะนำมาซึ่งความเจริญบันเทิงใจ ให้กับเราเอง เนาะให้กับตัวเราเองก่อนนะ เมื่อเราเองบันเทิงใจแล้ว เราก็มีความบันเทิงมีความสุขทางโลกนี้ บุญกุศลที่เราได้พัฒนานี่แหละ มันจะคัดสรรตัวเราเอง เหมือนกับเราคัดสรรเมล็ดพันธุ์พืช เนาะ คัดสรรเมล็ดพันธุ์พืชอย่างดีเอาเชื้อพันธุ์ดีเนาะ แล้วก็ไปหาแหล่งที่ปลูก แหล่งที่ปลูกนั้นก็มีเนื้อดีดินดีอากาศดีปุ๋ยดี สมบูรณ์ดีครบถ้วนเนาะ แล้วก็ไปปลูก ต่อมาไม่นานเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็มีความเจริญงอกงามก็ผลิดอกออกผล ให้กับผู้ปลูกได้บริโภค ถ้ามันเยอะก็อกขายเนาะ ไม่ขายก็แบ่งปันกันไปเนาะ นี่แหละฉันใดเราท่านทั้งหลายเราก็จะได้เป็นอะไรสุปฏิปันโนสาวกสังโฆ แปลว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สัมปันโนแปลผู้ถึงพร้อม สุแปลว่าดีแปลว่างาม ปฏิแปลว่าตอบเฉพาะควรกับ สุปฏิปันโนสาวกสังโฆแปลว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วที่เราตื่นแต่เช้า ทำวัดมนต์กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะอยู่อะไรธรรมสถานหรืออยู่ที่วัดลำเปิงอยู่ที่สำนักไหนก็ตาม ก็มาสำนักสามอย่างนั่นแหละสำนักกายสำนักวาจาและสำนัก ใจของเราเนาะเพราะอยู่ที่ไหนก็ต้องมีกายมีวาจาแล้วก็มีใจไปไหนก็ไปสร้างสรรค์ไปพัฒนาความเจริญที่เราอยู่ที่เราอยู่นะที่นั้นแหละเนาะเขาเรียกพัฒนาตนเอง การพัฒนาอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตประกอบด้วยมีความมีเมตตานั่นเอง คือปรารถนาให้ตนเองมีความสุข แล้วก็คือปรารถนาคนอื่นให้มีความสุข กรุณาต่อตนเอง กรุณาต่อคนอื่น พลอยยินดีในส่วนความดีของเราเอง แล้วก็พลอยยินดีในส่วนความดีของบุคคลอื่น เมื่อทำดีสูงสุดแล้วก็ถึงจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยวาง ดังที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า อโรคยาปรามาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอัน ประเสริฐ แต่หลายๆคนก็มีโรคเนาะ อานนท์ก็มีเกษมก็มีเนาะ โรคทางกาย ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปเข้าห้องน้ำ เป็นเขาเรียกว่า เป็น ต่อมลูกหมากเหรอ ต่อมลูกหมาก เก็บของไม่อยู่ มันทุกข์ เมื่อมีโรคทางกายเกิดขึ้นก็ต้องเยียวยารักษา แต่บุคคลใดไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ ถ้ามีมันเป็นก็ เยียวยารักษาไปตามขั้นตอน ตามวิธีแพทย์โบราณแพทย์ไทย แพทย์ปัจจุบันก็ว่ากันไป ถ้าใครไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐเนาะ นี่คือโรคทางกายแล้วก็ เยียวยารักษา โรคบางชนิด โรคทางกายบางชนิด พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้นะ ในเรื่องของเภสัชเรื่องของยา โรคทางกายบางชนิด มันเป็นเองแล้วก็หายเองนะทุกท่าน มันเป็นเองเนาะพี่น้อยเนาะ พี่ทั้งหลายนะ โรคทางกายบางชนิดเนี่ย มันเป็นเอง แล้วมันก็หายเอง ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องอะไร มันหายเอง เคยเป็นไหมเอ่ย เคยมีไหม เราเป็นโน่นเป็นนี่เนาะ ทุกท่านเราเนาะ แล้วมันก็หายเอง ไม่ต้องกินยาเนาะ นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้นะ สองข้อนะ ถ้าเราไม่ผิด โรคทางกายบางชนิด เป็นแล้วก็ต้องกินยาเยียวยารักษา มันถึงจะบรรเทาแล้วก็หาย โรคทางกายบางชนิด กินยาไปผ่าตัดไปรักษาไป มันก็ประคองเท่านั้นเอง ก็ไม่หาย โรคทางกายบางชนิด รักษาด้วยหมอที่ว่าดีๆนะ ในประเทศต่างประเทศเนาะ ไปรักษาตัวมีเงิน มากมายแก่กองก็เป็น เงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โรคทางกายชนิดนี้เนี่ย เป็นแล้วไม่หาย รักษายังไงก็ตามแค่บรรเทาเบาบาง นั่นเอง แล้วในที่สุดก็ต้อง ตายไป นี่คือโรคทางกายนะ หรือในอีกโรคหนึ่ง โรคทางใจ โรคทางใจก็คือโรคใจมีราคะใจมีโทสะใจมีโมหะ เนาะ สภาพจิตใจนั่นแหละโรคทางใจเรา ใจมีมานะถือตัวถือตน แต่โรคทางใจเนี่ยจะต้องเยียวยารักษาโดยการใช้ยาของพระพุทธเจ้า ยาของพระพุทธเจ้าเนาะ ยาของพระพุทธเจ้าก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละหรือการเจริญวิปัสสนาภาวนานั่นเอง กำหนดสติรู้เท่าทันตามความเป็น จริงเป็นโรคทางกายแต่ใจไม่เป็นทุกข์กับมัน ถึงแม้จะพลัดพรากจากของรักของหวง ก็ใจของเราได้ฝึกฝนอบรมดีแล้วอ่ะ มันบริสุทธิ์แล้วเนาะ ดังนั้นใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จได้ด้วยใจพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้เป็นพุทธพจน์ว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง อันนี้พระพุทธเจ้ารองรับแล้วนะ รองรับพุทธพจน์ว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมา ให้นั่นเอง ดังนั้นการเจริญสมถะเป็นอุบายทำจิตให้สงบนิ่ง ระงับกิเลสได้ตอนที่ปฏิบัติ สองการเจริญวิปัสสนาภาวนาเป็นการอบรมเจริญปัญญาเพื่อดับโรคทางใจนั่นเอง นะเพื่อเกิดวิปัสสนาญาณปัญญาเพื่อความวิมุตติเขาเรียกปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญา การพิจารณาวิปัสสนาคือเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่พิจารณากายเวทนาจิต ธรรมเนี่ยทำให้จิตของเราเกิดปัญญาวิมุตติเป็นสมุจเฉทปัฏฐานสมุจเฉทะคือดับขาดเลยตัดขาด ทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในอ๋อท้องพองเป็นรูปท้องยุบเป็นรูปจิตรับรู้เป็น นามอ๋อชีวิตของเรามีรูปกับนาม ประกอบไปด้วยขันธ์ห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และก็วิญญาณ ขันธ์อ๋อ รูปเป็นสภาพที่มีรู้นามคือใจก็มีรู้ แยกย่อยออกเป็น สองอย่างก็คือมีรูปกับนามไม่มีอะไรเป็นของใครเลย มีแต่รูปกับนามแต่เรามายืมใช้เอามาใช้ อาศัยรูปนามขันธ์ห้านี้แหละ เอามาเป็นที่ก่อตั้งแห่งการบุญการกุศลแห่งคุณความดีนั่นเองเนาะที่เราได้สวดทานสุปฏิกูลสัญญา พิจารณาร่างกายที่เป็นสภาวะธาตุนั่นแหละเนาะดังนั้นการให้ธรรมะในเช้านี้ นะก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาก็ขอ อนุโมทนากับพระภิกษุสงฆ์ทั้งสี่รูป แม่ชีต้อยแม่ชี ชีจริงแม่ชีพ่อแม่ชีศรีวันหน่อยเนาะ แล้วก็ขออนุโมทนาตูมตามที่เสียสละเวลา มาบำรุงมาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ระบบเครื่องเสียง นะโดยดีมาตลอดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เรื่อยๆ ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายมีความสุขใจ ได้รับการฝึกฝนอบรม3ทางก็คือพัฒนากายวาจาใจ เมื่อเราพัฒนา3ประการนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เรามีความสุขความเจริญ ไม่มีคำว่าตกต่ำ มีความเจริญฝ่ายเดียว ภาษาทางโลกเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือบุญ กายวาจาใจที่ได้รับการฝึกฝนอบรม มาวัดกายมาวัดวาจาวัดใจของเราเป็นแนวทางปฏิบัติ ทั้งสมถะและวิปัสสนาเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จงบังเกิดมีแก่เราท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเทอญ